สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับช่องโจโจดา
ดีค่ะ
นานาสาระ มาอีกแล้ว วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณดา
วันนี้ทำ
สร้างเนี่ย
น้ำ
สร้างเนี่ย
ต้น ภาษากะเหรี่ยงนี่เขาเรียกว่า ทีลู
จิลู
ทีลู
แล้วจิ้นหมู
จินหมูจินหมูนี่อะไร ทอหญ้า ที่รู
ใส่จิ้นหมู
ทอที่รูดอะทอหญ้า
อ๋อจิว รอยา
ทอหญ้า <laughs> โอ้พูดดีๆสิ
รอยา แล้วจิวอ่ะโซนาโซยา
ไม่ใช่สุนัขนะทอหญ้า
โซนาโซนา
ทอหญ้า
โซยา เอาหมูผัด
เอาหมูมาผัด
หมูผัด
อันนี้เป็นแบบ เป็นผัดเป็นแกงใช่ไหมคุณโจ
ไปแล้ว
อร่อยนะ น้ำเนี่ยจะบอกให้
แล้วเอาหมูลงก่อนนะครับท่านผู้ชม พอดีลืมเปิดสวิตช์ไฟครับ เอาหมูผัด
แล้ว ใส่เครื่องใส่อะไรหอมๆเลย
แล้วต่อไปเราใส่พริกภาษากะเหรี่ยงว่าอะไร
โม โมเวซ่า ถ้าตำแล้วก็โมเวโต ถ้ายังไม่ได้ตำโมเวซ่า
ใส่พริกเข้าไป ใส่พริกภาษากะเหรี่ยงว่าอะไร
กว่า กว่าเราโมเวโต
ตามนั้นนะฮะผู้ชม
กว่าเราโมเวโต
พริกผัดพริกมะม่วง
ต้องใส่พริกก่อนกับมือละโมเวโตหมดเนี่ย ทำอะไรก็ต้องใส่พริกใช่ไหมมันถึงจะมีสีสันใช่ไหมคะ เราต้องใส่พริกสักหน่อยถึงจะให้เผ็ดไม่ให้เผ็ด ก็ใส่พริกสักหน่อยมันก็จะมีสีสัน
ถ้าคนใดชอบเผ็ดก็ใส่
เยอะหน่อย
เยอะๆหน่อย แต่คนไหนมักเผ็ดก็ใส่สักสองสามสัก5 เกล็ดนะ เดี๋ยวจะเอาเป็นพริกแด่หรือว่าจะเอาเป็นพริกแห้งก็ได้
เพราะว่าพริกเนี่ยมันเป็นสีสันของอาหารก็ได้แล้วก็ทำให้อาหารเนี่ยทำให้หอมได้นะ
เริ่มต่อไป ใส่ น้ำภาษากะเหรี่ยง
ที่ เรียกว่าตี
เดี๋ยว
โอ้ยกูดก่อน ดูหลอดที่
ใส่ประมาณ สัก3 แก้ว2 แก้ว ใส่ไปเลยครับแก้วนี้แก้วนี้ ใส่ไปเลย2 แก้ว <coughs> ใหญ่ๆ
เขาเรียกว่ากับข้าวเนี่ยถ้าฉุนถึงจะอร่อย
ใช่แล้ว
ถ้าไม่ฉุนนี่
ถ้าบะหมี่กินฉุนเนี่ยอ๋อ มาล้ำ
แสดงว่าจืดชืด
มาล้ำ นี่แล้วก็ เราต้องรอให้มันเดือด คุลุงคุลุงคุลุงแล้วค่อยเอา ไอ้ <coughs> น้ำมะนาวนี่ลง หรือภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไร มะนาว
ที่รู
ตามนั้นนะ
ลองพูดด้วยสิ
ที่รู้
นั่นน่ะ
ที่รู้ที่รู้แต่เบอร์เกอร์
อันนั้นนี่ไปแต่งเติมมันไม่ใช่ที่รู ที่รู
คือ ที่รู้ รอให้น้ำเดือดนี่แล้วก่อน
คอที่กันละ
ขอที่กะละ
ที่ เออมันก็พูดเป็นนี่
รอให้มันน้ำเดือด อุ้ยคุยคุยคุยเสียงที่ได้ยินที่มันสว่าตุ้ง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 นะอันนั้นต้มน้ำก็เลยจะกิน
ต้มน้ำ จะกิน
โอติน
พวกเรานี่กินแค่วันตินนะ
เมื่อก่อนเคย
ไม่ได้กินกาแฟนะ
3-4 ปีที่แล้วกินกาแฟพอมาอดอาหาร40 วันก็เลิกกาแฟได้ก็เลยหันมากินของกินกับชาแทน
กินวันตินบ้างกินชาบ้างแต่
ชาตามือ เข้ามาสนับสนุนได้
กินชาตรามือหอมหอม
รสดั้งเดิมด้วย
อืม เอาแบบรสดั้งเดิมอ่ะใช่หอมมาก แล้วก็เวลาเราต้มเราก็ใส่ในที่มันมีตะแกรงกรองนั่นนะมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไม่มีตะแกรงกรองมันก็กินยากเพราะว่ามันเป็นผงอ่ะ
โอเคแล้วก็โคเลโคเลในเอาน้ำขี้คก
นั่นแหละ
น้ำขี้คกใส่เข้าไปเลย
มันจะหอม เพราะเครื่องมันก็จะอยู่ในนั้นใช่ไหมล่ะ มันก็เทไปมันก็จะหอม โอ้อะไรเข้ามาเป็นไก่
ไก่ มีไก่ด้วยนะฮะท่านผู้ชม ไก่ก็เลี้ยงแต่หมูยังไม่มีงบตอนนี้ นี่เดือดแล้ว เอาไอ้อันนี้ลง ไอ้อะไร ไอ้ฝักไอ้
ที่รู้
ขี้รูขี้รูลง ไม่ใช่ขี้รัวนะขี้รัวนั่นการ์ตูน ขี้รัวนี่คือการ์ตูนไอ้ฮันเตอร์
อันนี้เอาที่รูลงก่อน
ขี้รู
เดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อนเรากิน
ลงไป
มาติน
โรตินภาษากะเหรี่ยง พูดว่าอะไร
ไม่มีนะ
มี
โอวัลตินก็เหมือนกันอ่ะ
โอ้มันตินอะไรเนี่ย แล้วชา
ชาก็ ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่า ลาภะ
ฮะ
ลาภะ
ละหรืออะไรละหรือว่าอะไร
เออเขาเรียก
ละพะ เฮ้ยไปบักคำแรงออกไป ไก่ชื่อบักคำแรง
อะไร
หมามาตัว ชื่อหมีหมาแม่กำลังท้องกำลังใส่ ไปชิว ไปปิดประตู ไก่เข้าไป
ไอ้พวกนี้นี่เปิดประตูไม่ได้เลยนะ
เราต้องคนเหมือนเดิมนะฮะคนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
ออกไปเลย
เพราะผักมันจะได้สุกเราต้องคนเนื้อขึ้นมาข้างบน
ไปเลย
เอาผักลงไปข้างล่างเอาเนื้อขึ้นมาข้างบน เพื่อว่าจะให้ผักมันสุกเร็วดีๆ
แล้วก็ปิดไว้ก่อนสักพัก
เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ของเสริมนะฮะ กระหล่ำใส่ไว้นิดหนึ่งว่ามีหนึ่งอัน หนึ่งชุดหนึ่งแผ่น
ใส่กระหลามด้วย
หนึ่งแผ่นเพราะมันเหลือนะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคุณดาผงชูรสภาษากะเหรี่ยงว่าอะไร
ชโมะ
ชูมุ แล้วก็มีน้ำปลาอะไร
น้ำปลาก็น้ำปลานั่นแหละเขาก็เรียกน้ำปลาเหมือนกัน
น้ำปลา แล้วซอสแม็กกี้
ซอสเขาก็เรียกซอสนั่นแหละ
โอ้
<laughs>
เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ฮะ3อย่างวันนี้ อาจจะมี4อย่างมีอันนี้ด้วย ปลาร้านะฮะท่านผู้ชม
พวกเรานี่
ปลา ร้าตาของไอ้คุณแม่
พวกเรานี่ไม่ได้ใช้เครื่องปรุงอะไรเยอะแยะนะแต่อร่อย
ใช่ เข้ามาสนับสนุนได้นะฮะปลาร้าของแม่บุญล้ำเจ้าเก่าเข้ามาสนับสนุนได้
หอมดี
ใช้ประจำ
หอมดี
ใช้ตลอดเลย แสงจะถึงแยงตาหน่อยเพราะมันโอเคทางนี้หน่อย เพราะไม่มีขาตั้งกล้องนะ อยากได้เงินนะอยากได้ตังค์ที่จะซื้อขาตั้งกล้องสัก100นะ
<laughs> โอ้ทำไมช่องโจดานี่
ต้องทำใหม่ฮะก็เลยไม่ค่อยมีสตังค์ฮะท่านผู้ชม
ยากจนอะไร
ขนาดจะเลี้ยงหมูยังไม่มีตังค์เลย มีแต่ความหวังจากพระเจ้า ส่วนอันนี้นะฮะ ทอดปลา จากคุณพ่อตู่
ก้างโยเกี่ยวดีๆกันเลย
มาแล้วครับกลับงาบมาแล้ว
จ้า
ยายกลับงาบมาแล้วเขามาขุดขี้เดียนนะเขาจะไปจำเบ็ด คุณแม่มาขุดขี้เดียนทำลาย
เอาทรัพยากรดีอีกแล้ว
หน้าดิน ทำลายหน้าดิน รอให้มันสุก เดี๋ยวค่อยใส่เครื่อง
น้องจะไม่ได้กินนี่บ้า เดม มานะ
ชีวิตประจำวันก็แค่นี้แหละ อยู่อย่างมีความสุขเขาเรียกเพียงพอและมีความสุข ไม่ต้องไปกังวลอะไร
น้ำเดือดแล้วก็ใส่ เขาตั้ง
อยู่ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ เมื่อคืนก็ไปยิงนกมา ในพวง ส่องนกก็คืน ตอนเช้าไม่ไหว เดินร้อน มันห่อน มันห่อน มันห่อนหลาย
ไปเป็นไงหมู่บ้านพวกนั้นก็
หอมแล้ว <coughs> หอมแล้วดิฉันก็จะกินโอวัลตินแล้วนะคะคุณโจ
ยกมา เอามา
โอวัลติน
ที่ใคร เข้ามาชมเข้ามาดูก็ไม่ใช่ว่ามากดไลค์อย่างเดียวนะฮะ คอมเมนต์ด้วยนะ ว่ามันดี มันลืมใส่อะไรบ้างหรือเปล่า ขาดอะไรไป แกงโน่นแกงเก่า แกงโน่นแกงนี่มันขาดอะไรไปก็สามารถ เข้ามาคอมเมนต์ได้
แล้วแก้วดิฉันอยู่ไหน
คอมเมนต์บอกด้วยว่า มันขาดอันนู้นขาดอันนี้
เหมือนกับคุยกันน่ะเนาะ
นั่นแหละ
ธรรมดาเนี่ยเพราะว่าพวกเรา ไม่ได้มาโชว์มาสอนไม่ใช่แค่มาแชร์ชีวิตประสบการณ์เฉยๆ
ไม่ใช่ว่าคุณมากด ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณมาจะ มาบอกอย่ามากดไลค์อย่างเดียว ไม่มีการคอมเมนต์อะไรเลย ติเตียนกันมาก็ได้ว่านี่มันขา
จะได้มีกำลังใจกัน
ดอันนี้นะมันขาดอันนู้นนะ
<coughs>
ต้องใส่ยังไงไม่ใช่ เราไม่ใช่ว่ามาเก่ง เราทำกับข้าวก็ไม่ได้ว่าเก่งเลย
บอกกันได้คุยกันได้ เป็นเพื่อนคุยเป็นเพื่อน รับชม เอาแก้วให้หน่อยสิคุณโจ เดี๋ยวฉันจะลงไปโดนโทรศัพท์ฉันจะไปชงกาแฟเริ่มเรียกกาแฟอีกแล้วอ่ะ ฉันมีแก้วอยู่แล้วที่โน่นหนึ่งใบ มีแต่ของเธอแล้ว ก็ช้อนคัน
ช้อนอยู่นี่
ในนั้นมีไหมในตะกร้าช้อนเอาใบเดียวก็พอแล้ว
อาจจะเมินหน่อย ตอนนี้กำลังเดือดคุลุยคุลุยคุลุยเลย นี่กำลังเดือด พ่อครัวประจำบ้านโจดา นานาสาระ เมียแล้วทำอะไร
เมียมันนั่ง
นั่งกินอย่างเดียว รอกินอย่างเดียว นี่ก็งานบ้านเขาก็ทำได้เลย
เออ
งานบ้านเขาก็ทำได้เลย ไม่ว่าจะซักผ้าทำได้ทุกอย่างงานบ้านที่จริงก็ทำได้ทุกอย่างเลยถึงแม้จะตาไม่ค่อยดี ตาบอด
ตอนนี้พี่ตาไม่ค่อยเห็นนะตาไม่เห็นเลยด้วย
ตาไม่เห็นก็ทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะซักผ้า ตากผ้า ทำได้ทุกอย่างเอาหญ้าก็ได้งมปลาก็ได้ งมปลาเซียนก็ปอกตาดีอีกแล้ว บอกให้ โอ้ปลาดีนี่ลงไปนี่ไม่ได้งมไปไม่ได้คนดานี่งมไปไม่ได้หมด แม้กระทั่งปลาหอยปู งมได้ทุกอย่างหอยปูปลา
ไม่ต้องทำงานใช่ไหม เอา เอาเหมือนกันนะ
โอ้ยหมดไปจริงๆ
อันนั้นเขางมปลาดุกนะคนอื่นเขาโดนปลาดุกปักแต่เขาไม่โดนนะ
โอ้ย หมดตัว
ดิฉันนี่ไม่โดนเพราะว่าดิฉันไม่รู้เป็นอะไรไม่โดนหรอก
ตอนนี้จากชื่อคุณดาตอนนี้จะ ตั้งชื่อเป็น เจ้าแม่นาคีคุยกับงูได้2 ปี 3 ปีที่แล้ว
อย่า
นางง
ปิดฝาไว้สักกำ รอผัก ค่อยมาใส่เครื่อง มันก็มีแต่ขี้ไข่ขัว อินเดียนตัวใหญ่ๆใหญ่กว่ามี
จะไปเที่ยวไหน
อาจจะดูว่าเธอไม่มีอะไร ปกติพวกเราจะตื่นประมาณ6 โมง แต่ช่วงนี้ตั้งแต่เดือนนี้เดินตื่นขวายมาก7 โมงมั่ง8 โมงมั่ง น่าจะนอนเอี่ยม บางทีนอนไม่ค่อยหลับหรอกคุณดาเขาปกติเขาตื่นประมาณตี 4ตี 5ตี 3ด้วยซ้ำบางที
แต่เดี๋ยวนี้หลับดีแล้วนะคะ นี่ค่ะคุณโจอันนี้มันเป็นกับคล้ายๆกาแฟเนี่ย
ก็มันเป็นกาแฟ
เป็นกาแฟแบบ
โอ้ย
นะคะ
พอแล้ว
ไหนเธออยู่ไหน
เอาของ
โกโก้
ไปหน่อย
คอโกโก้
กาแฟอะไรนี่ ใจสั่น
ฮะคงไม่หรอกมันอ่อน
อ่ะ
เอาไว้นั่นค่ะ
เอาไป
ไหน แล้วให้ฉันจับ
กาแฟเนี่ยอันเนี้ย ใจสั่นหรือเปล่า
ไม่แรงเหรอคะ กลิ่นมันแรงหมดได้
โอ้โห กาแฟดำ
เหรอ
น่าจะไม่มีน้ำตาล
อืมอร่อยอร่อยอร่อยเนี่ยมันไม่ใช่มีรสชาติอันนั้น อันนี้อร่อยเธอมันไม่ใช่ขม มันไม่ใช่ขมแล้วมันออกแบบมัน อืม อร่อย
ไม่ห้ามกินแล้วไม่ต้องกินแล้ว หมดแล้วไม่ต้องกินแล้ว
อืม อืม อร่อยอร่อยเช้า เช้า น้ำร้อนสักแก้ว อืม
โน้ตไอ้สิ้นเดือนนี้ไปดูโน้ตบุ๊กเลย ซึ่งโน้ตบุ๊กสมัยนี้มันจะมีกล้องติดมานะครับ
ไม่แล้วแต่ เราเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้
ไม่กล้องที่มันติดบนกลาง ตัวเล็กๆน้อยๆเหมือนตาปากอะน้อยๆมันเม็ดบะหมี่
ถูกแล้ว เดือดมาแล้วค่ะ
สุกหรือยัง เปิดดูกัน เช็คดูก่อนว่าสุกหรือยัง
คน
ก็น่าจะสุก ผักสุกแล้วทำไงต่อท่านผู้ชม ใส่ ชูรส ช้อนก็ไม่ได้ช้อนว่าไม่ใช่บอกประจำเลยจะบอกประจำเลยว่าห้ามใช้ช้อน กินข้าวนะ เดี๋ยวหัวโล้น <coughs> ใส่ชูรสเข้าไปแล้วต่อไปใส่น้ำปลาเข้าไป ใส่ ใส่ ประมาณครึ่งนิดๆครึ่งนิดประมาณ อันนี้ใส่ซอสเข้าไป จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่สำหรับผมชอบใส่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะใส่ซอส
ซอสแม็กกี้หรือว่าซอสอะไรนะ
แม็กกี้ ซอสปรุงรส ตาเข้มเข้าเนื้อ ใช้ประจำ เข้ามา สนับสนุนได้ พอใส่เครื่องไปหมดแล้วอันนี้ใส่กะปิใส่น้ำปลาร้าแล้วนะ แล้วก็คน คนให้เข้ากัน บอกได้นะถ้าลืมใส่อะไรอะบอกได้เข้ามาเม้นบอกได้ เดี๋ยวจะคลิปต่อไปเดี๋ยวจะใส่ให้
แล้วใครก็บอกว่าโอ้ครอบครัวคนที่ทำกับข้าวไม่อร่อยก้าบอก
อร่อยไม่อร่อย
แต่ถ้าทำกินนี่มากี่ปีแล้วพวกเรา5-6
ไม่รู้ครับ
ปีแล้วเนาะอร่อยทุกมื้อ
โอ้ทำมาตอนนี้เข้ามา6 ปีแล้ว
อืม
ที่จริงอะผมก็ทำกับข้าวมาตั้งแต่
ไม่
ป.4 แล้วเลยครับ
เขาเรียกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะแยะหรอกมันใส่เท่าที่มีอ่ะบางทีมีแค่
บางทีมีแต่น้ำ
เกลือชูรสก็ยังอร่อยนะ
เรา
พูดถึงนี่ไม่ได้เข้าข้างเลย ถ้าใครอยากจะมาลองชิม ด้วยตนเองก็มาได้นะเนี่ย
อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็สามารถมาได้ถ้ากล้ามานะ
ถ้ากล้ามาก็มาได้บ้านอยู่ในป่ายาง
เดี๋ยวทำให้กินอยากกินอะไร
ใช่
จะทำให้กินสามารถเข้ามาบอก เข้ามาถ้ากล้ามาที่บ้านว่าอยากกินอันนี้นะ ซื้อเครื่องมาซื้อของมาด้วยนะไม่ใช่ว่าผมซื้อนะ ผมไม่ใช่มีแค่ตังค์
<chuckles> ไม่เขาเรียกว่าถ้าอยากลองว่าอร่อยจริงหรือไม่อ่ะ มาเยี่ยมหาได้เลย
เยี่ยมหาแล้วก็ถ้าอยากกินอะไรก็ซื้อติดมือมาด้วยฮะ
นั่นแหละ คือติดมือมาแล้วให้มาทำให้ เขาเรียกว่ามาพักร้อนพักแรมก็ได้นะมาที่เนี่ยแต่ว่าเราไม่ใช่มีที่พักนะแต่พูดถึงว่า อยากจะมาทำอะไรกินอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เราทำให้กินเนี่ยได้
ถ้าจะมีที่พักก็พักได้นะเอาซื้อเต็นท์มาด้วยครับ
เอาเต็นท์มา
เอาเต็นท์มาด้วย
ไปกลางเขื่อนก็ได้นะเนี่ย <chuckles>
นี่กลางสวนนี่ก็ได้เนี่ย
กลาง
เต็นท์
ป่ายางก็ได้นะกลางตรงไหนก็ได้อะ เพราะบ้านเรามันเป็น ล้อมรอบด้วยป่า
สวนยางมันก็อยู่ในป่า น่าจะสุกแล้วแหละชิมดูก่อน อร่อยเนาะ <coughs> เผ็ดไปหน่อยฮะใส่ซอสไปอีก
แค่น้ำปลาก็ได้ละ
ซอสดีกว่า
ทอดอร่อยกว่าใช่ไหม
เปิดไฟอีกทีให้มันเดือดเข้าเนื้อ
เรากินอันนี้นี่เราชิมอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเปล่า
ไม่รู้ฮะมันจะเผ็ดออกเผ็ด
เปิดไฟอีกหน่อยค่ะ
ใส่ซอส จริงๆถ้าคนไหนมักน้ำตาลน่ะ สามารถเอาน้ำตาลใส่ได้นะ
มันจะออกหวานนิด
มันจะออกหวานมันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แต่นี่พอดีน้ำตาลหมด ปกติก็ไม่ค่อยใช้นะ
ๆพริกแห้งอันนี้มันเผ็ดเนาะ
แต่มันเป็นพริก
ใส่แค่กี่เม็ดอะเมื่อกี้
แห้งพริกแดง เป็นพริกแห้งไอ
ใส่แค่
ชี้ฟ้าประมาณ 5-6 เม็ดนะ
5-6 เม็ดเหรอ
น่าจะประมาณนั้นไม่ได้นับ
ไม่ แหม3-4 เม็ดไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าที่เธอให้ฉันสั่ง
ประมาณ 5-6 เม็ด โอเคเสร็จแล้ว แล้วก็บ๊ายบาย
<coughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า